ตามสเต็ปกู old school แต่เพลงล่าสุดกู new tune trap ไปตามกระแสก็แบบว่าแรปไทคูน
ฉันรักเธอ
เพลงแบบนี้จะมีใครเขาเข้ามาดูมึงเงียบปากไปไอสัตว์ก็นี่แหละครับสไตล์กู
สวัสดีครับพวกเราศาสตร์ล่างวันนี้พวกเราจะมาวัดกันนะครับว่าคนในศาสตร์ล่างเนี่ยใครจะเป็นคนที่ <laughs> มึงเป็นที่อะไรสัตว์ออทิสติกเหรอพวกเราจะมาวัดกันนะครับว่า
บอส
ไม่ใช่พวกเราจะมาวัดกันว่าศาสตร์ล่างใครเป็นคนที่แม่นปืนที่สุดนะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปวัดกันว่าใครเป็นคนที่ยิงปืนแม่นที่สุด เราจะต้องมาจับฉลากกันก่อนว่าใครจะต้องเป็นเป้าให้เรายิงนะครับเพราะเราลองเป็นเป้ากันทุกคนมาแล้วไม่ work
ไม่ work
ไม่ work
แผงอยู่เลยมึงดู
ใครเป็นคนจับ
มาจับเอง
มากูจับเอง
ไม่ต้องเสือก
ก็ถามทำจี้
เอา
ใครเป็นคนเปิด
มึงเปิดที่เหี้ย ช้าช้ามึงไกลมือกูนั่นไกลมือกูเฉยๆนะ
ก้าวเข่าเว้ยก้าวเข่า
ก้าวเหี้ย
ไพ่เลยเหี้ยไอ้โต๊ด
สเต็ปกู old school แต่เพลงล่าสุดกู new tune trap ไปตามกระแสก็แบบว่าแรปไทคูนเพลงแบบนี้จะมีใครเขาเข้ามาดูมึงเงียบปากไปไอสัตว์ก็นี่แหละครับสไตล์กู
ชื่อคนที่โดนวันนี้นะครับ
ตามสเต็ปกู old school
มาที่แม่กระโดดเลย
ไม่พูดไม่เหี้ยเลยสัตว์ผมสวยสลวยสวยเก๋เลย
ดูนะครับผมสวยมากคนดูอาจจะมาสงสัยว่าผมหนาอย่างนี้ตบดังไหม ไม่ดังนะครับ
แหวนแหวนแหวนตกเลย
โอ้โหอุ้ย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 เฮ้ยไปถ่ายไอ้เหี้ย
สเต็ปกู old school แต่เพลงล่าสุดกู new tune trap ไปตามกระแสก็แบบว่าแรปไทคูนเพลงแบบนี้จะมีใครเขาเข้ามาดูมึงเงียบปากไปไอสัตว์ก็นี่แหละครับสไตล์กูเขาจริงวัน
เดี๋ยวทาใหม่นะ
มึงเชื่อกูเถอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตูดอยู่นี่โอ้ยสัตว์
โอ้ยเหี้ยเอ้ย เหี้ย กูนึกว่าแปะยิ้มไอ้เหี้ย
ไม่ใช่สัตว์มันต้องทางวงกลม
ไอ้เนี่ย
ใหญ่ลบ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 
ลบ
ไม่ลบลบลบ
เออลบเอาขาวลงใหม่โอ้โหเป้าชมพูโอเคอ่ะค่อยๆเออโอ้โหเส้นใหญ่ชา
เออทำวงกลม ใหญ่ไป
เขาจริง one to the two to the three just like that กูยกเบา with my G no meth no molly no K me no wife no kids no dating
ตอนนี้เราได้เป้าของเรามาแล้วนี่
สัตว์น้องเขิน
เดี๋ยวเราจะยิงกันคนละหนึ่งนัดนะครับสำหรับคนที่ยิงไกลจุดแดงมากที่สุดนะครับ ต้องเลียด้ามตูดอีเคียโต๊ดนะครับ
เลียตูดพอ
ตูดพอหน้าไม่
ง่าม
สเต็ปกู old school แต่เพลงล่าสุดกู new tune trap ไปตามกระแสก็แบบว่าแรปไทคูนเพลงแบบนี้จะมีใครเขาเข้ามาดูมึงเงียบปากไปไอสัตว์ก็นี่แหละครับสไตล์กู
ก่อนเลย
กูก่อนเลย
เออ
มันต้องเล็งยังไงวะไอ้เหี้ยเล็งอย่างนี้ไงจ๊ะ
นี่อะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์
ไม่อยากมองว่ะ
หนึ่ง สอง
เขาจริง one to Two to the three, just like that กูโยกเบา with my G. No meth, no molly, no K me. No wife, no kids, no dating. กำลัง feel กำลังชินไปกับสถานะโสดกูนั่งจ้องเพลงฟ้ามันมีนางฟ้า
โอ้ย
เจ็บป่ะ
ล่าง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 
ตรงไหนวะ
นี่ดูข้างล่าง
ไหนวะ
อ๋อตรงนี้เหรอ โอเคโอเคโอเคก็ถือว่าไกลอยู่
เอาเมื่อคนต่อไปอ่ะ
มาครับตามผมครับ
ไอ้นับหน่อยดิพี่
เก่งเลยเก่งเลยเก่งเลย
เก่งไม่ถูก
หนึ่งสองสาม
Counting one to the two to the three, just like that กูโยกเบา with my G. No meth, no molly, no K
ไอ้เหี้ยใกล้จริง เชี่ยเจ๋วว่ะ
ผมไม่เรียนงานตูดแล้วครับผม
เห็น
หนึ่งสองสาม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน จริงป่ะ
โดนโดนโดน
ไปดูในฟูดไปดูในฟูด
เจ็บไม่เจ็บ
ไอ้สัตว์ของมึงไอ้เหี้ย
Counting one to the two to the three, just like that กูโยกเบา with my G. No meth, no money.
กูจะโดนไหมวะ
เหี้ยแม่งรอดได้ไงปัก อ๋อ
หนึ่งสองสาม
Counting one to the two to the three.
โดนปะ
โดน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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหมันยังไปโดนอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเฮียแม่งรอดทุกคนแล้วไอ้เฮีย
เหี้ยแล้วเดียวตอนเนี้ย
มือปืนนำหนึ่งของโลกได้มาแล้ว
เอา
เฮ้ยไม่ใช่ มา
โอ๊ย
ยัง
หนึ่งสองสาม
อ้าวโอ้โอ้โอ้ชิเฮ้ยเป้าไปนี่โอ้ โอ้
เฮ้ย
โอ้
ดีแล้ว
อย่าให้มีครั้งที่สอง
โอเคโอเค
แล้วถ้ามีครั้งที่สองอ่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สาม
ถ้ามีครั้งที่สาม
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรของเขาไอ้เหี้ย
หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดน ไกลเลย เหี้ย
โดนหลังวะ
หลังหลัง
มึงดีใจทำไมมึงต้องโดนยิงสอง
มึงดีใจไหมเดี๋ยวกูต้องไปวัดกันหน่อย
ไอ้เหี้ยก็อย่างน้อยยังไม่เจ็บไงพี่
ไม่โกรธพี่
ไม่โกรธพี่
กัดฟันแล้วอ่ะ
นะเฮ้ยเอาดีนะไหม
หนึ่ง สอง สาม
Counting one to the two to the three.
ไม่แต่ว่าโดนมันเข้าเป้าไง
ไม่แต่กูโดนหลังนะของกูอะ
แป๊บนึงสรุปขอเจโดนไหม
ใคร
ขอเจอ่ะโดนป่ะ
หน้าไม่โดน
ไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
จริงป่ะ
สรุปยังไง
เหลือกูไง
ลงไงนายเหลือเรียกแค่ตูดไง
ไม่ก็มึงคนเดียวที่ยิงไม่โดนเลย
ยิงไม่โดน
พูดกูดีๆ
เฮ้ย
พูดดีๆสัตว์
เฮ้ย
พี่ขอโทษครับ
พูดกูดี
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
แล้วไปแล้วไปสัตว์แล้วไป
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเอา
ตบมือกูนะตบแล้วนะตบแล้วนะให้แม่งรู้รู้ไป
เออ
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งตะกรุดนี่ช่วยมึงบ้างไหม ตะกรุดนี่ช่วยบ้างไหมเนี่ย แฟชั่นพี่ โอ้ production
อุ้ยขนลุกรอเลยเหรอ นี่ไง
ไอ้เหี้ยพี่โอ้โห
หนึ่งเดี๋ยวนายนึกสองสาม
ยิงยิงเหี้ยเลยพี่
น้ำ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 
ไม่ใช่สิไอ้เหี้ยเพราะไอ้เหี้ย
โดนทำโทษ
คลิปสุดท้ายเลยไอ้สัตว์